สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับสาวบุรีรัมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้สาวบุรีรัมย์จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆนะคะสปาเกตตี้ทะเลนะคะ สูตรอิตาลีนะคะ ใครๆก็ทำได้ที่บ้านเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า วัตถุดิบก็ง่ายมากนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวสาวบุรีรัมย์จะขึ้นให้ดูบนข้างบนนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็แค่ ตั้งกระทะขึ้นมานะคะ ใส่พริกกระเทียมนะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งกับปลาหมึกลงไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันคุเลคุเลเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งลงไปนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะเพื่อน แล้วก็ใส่หอยแมลงภู่ลงไปนะคะ คนคุเลคุเลอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ ครึ่งช้อนชานะคะ เอาตามที่ชอบเลยนะคะ ใครชอบเค็มก็ใส่เพิ่มนะคะ ใครไม่ชอบเค็มก็ใส่นิดนึงนะคะ แล้วก็คนคุเลให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ มาต้มน้ำนะคะ เพื่อนๆจ๋า พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปนะคะ หนึ่งกำมือสำหรับสองคนนะจ๊ะ คนนิดนึงนะคะ ให้เส้นสปาเกตตี้ลงไปในหม้อให้ทั้งหมดเลยนะคะ รอสักพักหนึ่งคนคุเลคุเลคุเลอีกครั้งค่ะนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ หนึ่งอุ้มมือนะคะ เอาตามที่ชอบ เราชอบเค็มก็ใส่เยอะนะคะ ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ เทน้ำออกนะคะ แล้วเทเส้นสปาเกตตี้ลงไปน้ำซอสในน้ำซอสที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อน แล้วก็ใส่ น้ำมันไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้เส้นมันฉ่ำนะคะ แล้วก็น่ากินมากขึ้นนะคะเพื่อนๆ แล้วคนคุเลคุเลเหมือนเดิมนะคะ ให้เข้ากัน แล้วก็เสร็จทุกขั้นตอนแล้วเราก็ตักใส่จานนะคะ จัดจานให้สวยงามนะคะเพื่อนๆเนาะ แค่นี้ก็ เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ การทำสปาเกตตี้ทะเลนะคะ สูตรอิตาลีนะคะ สไตล์สาวบุรีรัมย์จ้านะคะ เพื่อนๆ แค่นี้เพื่อนๆก็ได้สปาเกตตี้ทะเลนะคะ น่ากินน่ากิน เหมือนไปกินอยู่ที่ร้านอาหารอิตาลีเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวบุรีรัมย์นะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกับคลิปหน้านะคะ